PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทั้งน่าสนใจ แล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ คือเรื่องจริยธรรมของเทคโนโลยี CRISPR ค่ะ เรามีข้อมูลมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่ง ก็จะมาลองดูกันค่ะว่าประเด็นหลักๆ ข้อคิด ข้อกังวลสำคัญสำคัญ ที่เทคโนโลยีนี้จุดประกายขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยเฉพาะในมุมของจริยธรรมนะคะ
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะ CRISPR เนี่ยเอ่อศักยภาพมันสูงมากในการเปลี่ยนแปลงสิ่งมีชีวิตได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องมาพิจารณากันให้รอบคอบมาก ๆ ถึงผลกระทบต่าง ๆ นะครับ ข้อมูลที่เรามีนี่ก็สะท้อนความกังวลหลายมุมเลยทีเดียวครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกที่ดูเหมือนจะเด่นขึ้นมาจากเอกสารเลยนะคะ คือเรื่องผลกระทบที่ไม่ต้องการ หรือที่เรียกว่า off target effects นะคะ การที่มันไปแก้ไขยีนผิดที่ผิดทางเนี่ย ในเอกสารก็ให้ภาพความเสี่ยงไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ประเด็น off target นี่เอ่อเป็นข้อกังวลหลัก ๆ ทางจริยธรรมเลยนะครับ คือมันมีความเสี่ยงที่การแก้ไขยีนเนี่ย มันอาจจะไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ อย่างเช่นอะไรได้บ้างคะ
พอจะมียกตัวอย่างไหมคะ
ก็อาจจะเอ่อเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็ง หรือไปกระทบยีนอื่น ๆ ที่ทำให้เกิดโรคทางพันธุกรรมใหม่ ขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยครับ คือถ้าการเปลี่ยนแปลงมันไม่แม่นยำเนี่ย อันตรายมันอาจจะมากกว่าประโยชน์ที่ได้โดยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ ฟังดูก็น่ากังวลจริง ๆ นะคะ ความไม่แม่นยำตรงนี้เนี่ยมันก็เปิดไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ซึ่งในเอกสารเขาก็พูดถึงเหมือนกัน คือเรื่องการเอา CRISPR ไปใช้ในเรื่องที่ไม่ใช่การรักษาโรคโดยตรง
อ่าครับ เรื่อง enhancement ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การเสริมแต่งลักษณะบางอย่าง ประเด็นนี้ในเอกสารเขาว่ายังไงบ้างคะ มีการถกเถียงกันในมุมไหนบ้าง
ครับ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากครับ คือเอกสารหลายชิ้นก็ชี้ไปทางเดียวกันว่า มันมีความเป็นไปได้จริงนะ ที่เทคโนโลยีนี้อาจจะถูกนำไปใช้เพื่อปรับปรุงลักษณะที่ไม่เกี่ยวกับสุขภาพ
เช่นอะไรคะ
หรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกบางอย่างไปเลย
โห
ที่น่าสนใจคือ เอกสารมองว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ แต่ตั้งคำถามถึงแรงกดดันทางสังคมด้วยซ้ำว่าอาจจะผลักดันให้เกิดการใช้งานแบบนี้ขึ้นมาจริง
อืม ค่ะ
ๆ คำถามสำคัญที่เอกสารหลาย ๆ ฉบับหยิบยกขึ้นมาก็คือ แล้วเส้นแบ่งมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่ค่ะ ใครควรจะเป็นคนตัดสินใจ
ถูกต้องครับ ใครควรจะมีอำนาจตัดสินว่า แบบไหนยอมรับได้ แบบไหนไม่ได้ คือในเอกสารก็มีอ้างถึงมุมมองที่ต่างกันไปเลยนะครับ บางส่วนก็มองว่าควรจำกัดเฉพาะการรักษาโรคเท่านั้น
ค่ะ
แต่บางส่วนก็อาจจะแย้งว่า เอ๊ะ การเสริมศักยภาพบางอย่าง มันก็อาจจะมีประโยชน์หรือเปล่า อันนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ
นั่นสิคะ พอคิดถึงความเป็นไปได้พวกนั้นแล้วเนี่ย ก็ยิ่งเห็นความจำเป็นของสิ่งที่เอกสารเน้นย้ำมากๆเลยค่ะ คือเรื่องแนวปฏิบัติกับกฎระเบียบที่มันต้องชัดเจน ทำไมการมีกรอบกำกับดูแลพวกนี้ถึงสำคัญเป็นพิเศษสำหรับเทคโนโลยีนี้คะ จากข้อมูลที่เรามี
สิ่งที่น่าสนใจจากข้อมูลตรงนี้คือเอ่อความเร่งด่วนครับ
เร่งด่วนเหรอคะ
ครับ เอกสารชี้ว่าเทคโนโลยีมันไปเร็วมาก เร็วกว่าการวางกรอบกำกับดูแลไปเยอะเลยครับ แนวปฏิบัติกฎระเบียบก็เลยยิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย ไม่ใช่แค่ป้องกันการใช้ในทางที่ผิดอย่างเรื่อง enhancement ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
แต่ยังรวมถึงการสร้างความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยด้วย การรับรองว่าจะมีการเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่ว่าจำกัดอยู่แค่คนรวยหรือคนบางกลุ่ม
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็เพื่อให้แน่ใจว่าการพัฒนาการนำไปใช้เนี่ยมันคำนึงถึงผลกระทบต่อสังคม ต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวด้วยครับ เอกสารบางส่วนถึงกับพูดถึงความท้าทายในการสร้างมาตรฐานสากลเลยนะครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละสังคมก็อาจจะมีมุมมองทางจริยธรรม หรือค่านิยมที่ต่างกันไปในเรื่องนี้ครับ การจะหาจุดร่วมที่เป็นสากลก็เลยเอ่อไม่ง่ายเลยครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมจากเอกสารที่เราคุยกันมาทั้งหมดได้ไหมคะ ว่าแก่นหลักๆของความท้าทายทางจริยธรรมของ CRISPR ที่ปรากฏในข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างคะ
ได้ครับ โดยรวมแล้วแก่นหลักๆ ที่เห็นชัดเจนจากเอกสารนะครับก็คือ หนึ่ง. ความไม่แน่นอนทางเทคนิค แล้วก็ความเสี่ยงจากผลกระทบที่ไม่ตั้งใจ หรือ off target ที่เราคุยกันไปตอนแรก
ค่ะ
สอง ก็คือคำถามพื้นฐานเลยครับ เกี่ยวกับขอบเขตที่เหมาะสมของการดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์ โดยเฉพาะเส้นแบ่งที่มันยังไม่ชัดเจน ระหว่างการรักษาหรือ therapy กับการเสริมแต่งหรือ enhancement
อืม ค่ะ
สาม คือศักยภาพที่อาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ก่อให้เกิดปัญหาได้ เช่นการสร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคมให้มากขึ้นไปอีก หรือการเปลี่ยนแปลงในยีนพูลของมนุษย์โดยรวม ซึ่งมันอาจจะเอ่อย้อนกลับไม่ได้นะครับ
ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อ สี่ คือความจำเป็นที่เร่งด่วนมากๆครับ ในการพัฒนากรอบกติกา แนวปฏิบัติทั้งในระดับประเทศ และระดับนานาชาติเลย เพื่อที่จะควบคุมเทคโนโลยีที่มันทรงพลังมากๆ อย่างนี้ ให้ได้อย่างมีความรับผิดชอบครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนภาพใหญ่เหมือนกันนะคะว่า ตอนนี้มนุษยชาติเรากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆ ที่ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างโอกาสมหาศาลที่เทคโนโลยีนี้มอบให้ กับความเสี่ยงและความรับผิดชอบทางจริยธรรมที่มันตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกต้องเลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่สำคัญมาก ๆ ที่เอกสารเหล่านี้เหมือนจะทิ้งไว้ให้เรากลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
คือในฐานะสังคมโลกเนี่ย เราจะมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของเทคโนโลยีที่เอ่อมันอาจจะเปลี่ยนนิยามของความเป็นมนุษย์ไปเลยก็ได้เนี่ย ได้อย่างไร
อืม
แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างการผลักดันนวัตกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม กับการป้องกันความเสี่ยงทางจริยธรรมที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบที่สุดได้อย่างไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างความเห็นพ้องต้องกันหรือฉันทามติ ในระดับโลกเกี่ยวกับเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ แบบนี้เนี่ย มันจะเป็นไปได้จริงแค่ไหน และต้องอาศัยอะไรบ้าง
เป็นคำถามที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับ เป็นคำถามใหญ่ที่ยังคงต้องการการพูดคุย การถกเถียง แล้วก็การหาทางออกร่วมกับต่อไปอีกยาวเลยครับ